นี่แน่ เจ็บจัง ขาฉันไปแล้วสมองฉัน ฉันขยับไปไหนไม่ได้เลย ไม่นะ จนจบฉันแล้วเหรอ ไม่ ไม่ ไม่นะ ฉันจะมาพ่ายแพ้แบบนี้ไม่ได้ ฉัน ต้องสู้สิ นั่นมันภาพอะไรกัน เย้เย้เย้ในที่สุดฉันก็ชนะแล้วเย้เย้เย้ นี่เนี่ย นี่เนี่ย ต้องสู้ นี่เนี่ยเฮ้ยฉัน ขาฉันเป็นอะไรกัน น้องต่อสู้ได้ดันไปสิ ฉันตัวแตกอีกแล้วเหรอ นี่ฉันอยู่ไหนเนี่ย โอ้ แกโดนเท้าฉันไปซะไอ้เจ้าดู ทำผิวมันแข็งจังวะ เจ็บมันจะ เฮ้ยฉันเสียเท้าไปสองข้างเลย ไม่ฉันจะไม่มีเท้า ข้าก็มีส้นแขน ถึงข้าจะไม่มีเท้าแต่ข้าก็มีส้นแขนนะเว้ย โดนอีกจนดู ถึงฉันจะไม่มีขาแต่ฉันก็สู้ได้นะเว้ย ยิงติ้วสิ ใช่ มาสิอันนี้ก็ไม่โดนฉันหรอก เย้ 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 แกโดนซะอีกคุณนะอีคนชั่ว แกต้องโดนขาฉันสิ ขาเหล็กฉันนะไม่มีวันตีแกได้หรอก แกจะปีนไปไหน กลับมาหาฉันสิ โกโจมานี่มา อุ้ยไม่จริงว่ะ
ให้อาหารปลากันค่ะ
แกอย่ากดตูดฉันสิ ฉันเจ็บ แกโดนไปซะ เท้าอรหันต์